มันเป็นอาชีพที่ได้เงินไว ไม่ต้องไปรอผลผลิต 2-3 เดือน 14-15 วันคือได้ตังค์มันไม่ได้ยุ่งยากเก็บแล้วก็ ปัดดากนี้เลย
โอ
<laughs> เฮ็ดจังได๋ก็บ่พอขายนะพ่อค้าแม่ค้ามารับก็หลายเพราะตลาดนี่ก็คือรองรับเราตลอดรายได้ผลผลิตก็คือโอเคตอนนั้นหนูทำกองเตี้ยเก็บได้วันนั้นนะวันเดียว175
้ ครับ
กิโล
ปาด อู้โลละ70ก็ได้ห้วย
ได้อยู่ค่ะ
เป็นหมื่นหมดที่นี่
ใช่ค่ะ <laughs>
ปา ดบ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับมื้อนี้บ้านนิวสิพามาเบิ่งผู้สาวเพาะเห็ดนะครับเด้อผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะเห็ดฟางนะครับน้องแพรวสุภรัตน์โมกขทิพย์พิกัดบ้านโนนสุขสันต์ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี มาหาความรู้เรื่องการเพาะเห็ดฟางครับนี่น้องแพรวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอา อยู่ในวงการเห็ดฟางมาโดนซ้ำใดแล้วครับ
ประมาณ 8-9 ปีแล้วค่ะ
8 กว่าปีแล้ว ครับผม
ใช่ค่ะ
เอาเป็นจังไดคือเฮาคือมาเลือกปลูกเห็ดฟางเพาะเห็ดฟางครับเฮามองว่าจังได
มันเป็นอาชีพที่ได้เงินไว มันไม่ได้ยุ่งยาก มันไม่ได้ไป ทำอะไรเยอะ
ครับ
ทำเห็ดวันสองวันแล้วก็ไปรอได้ มาอีกทีก็มารอเก็บเลย
ครับ
13-14 วันเราก็ได้ตังค์แล้ว ไม่ต้องไป ใส่ยาสารเคมีอิหยังใดๆ คือง่ายมาก เป็นอาชีพที่ทำง่ายมาก
บ่ เฮ็ดง่ายได้เงินเร็ว
ใช่
ครับผม
ไม่ต้องไปรอผลผลิต 2-3 เดือน 14-15 วันคือได้ตังค์
อันนี้ที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็คือพอแบบอันโรงเรือนบ่นี่
ใช่ค่ะโรงเรือน
มันมีทั้งหมดจักแบบครับ
มีสองแบบโรงเรือนกับกองเตี้ย
โรงเรือนกับกองเตี้ย
ใช่ค่ะโรงเรือนค่ะ จะใส่เป็นเปลือกมันล่าง ค่ะ เปลือกมันล้างแล้วก็จะเอา มาหมัก EM กากน้ำตาล แล้วก็จะมีอาหารของเขาอาหารเสริม ผสมหมักใส่กันประมาณ 3-4 วัน หมักคืออย่างนั้นค่ะ มันจะมีผ้าปูแล้วก็กองขี้มันใส่แล้วก็เอา EM อะไรลดๆแล้วก็คลุมไว้ประมาณ 3 วัน ก็เอาขึ้นโรงเรือน เอาขึ้นโรงเรือนแล้วเขาก็จะต้มน้ำร้อนอบขาเสือมัน คือดังไฟอ่ะมันจะมีถังอยู่บ้าน อยู่อีกที่หนึ่งอบเอาไอน้ำเข้าไป ฆ่าเชื้อโรคในโรงเห็ดอบเสร็จประมาณ 4-5 ชั่วโมงให้ได้อุณหภูมิ รอให้มันเย็นเปิดอากาศมาวันหลังเราก็โรยเชื้อเห็ดเข้าไป โรยเชื้อเห็ดเข้าไปแล้วก็ปิด ไม่ให้อากาศเข้าสนิทเลย ไม่ให้มีอากาศเข้า
ครับ
ประมาณ 4 วัน เปิดขึ้นมามันก็จะเป็นใยขาวๆ แล้วก็ตัดใย ตัดใยเสร็จแล้วให้อากาศ อีก 4-5 วันไม่ต้องทำอะไรรอเก็บอย่างเดียว
บ่ครับ
ใช่ค่ะ ง่ายมาก
ได้เงินภายใน10มื้อ
13-14 วันได้เก็บค่ะ
ครับ
ค่ะทำอยู่รอบนึงโลกนึงก็จะเก็บได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ได้ผลผลิตก็คือโอเค
หมายถึงว่าเฮาเฮ็ดรอบนึงนี่เฮาก็สิเก็บขายได้อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
บาดนี้หลังจากนั้นเพิ่นก็หมดบ่ครับ
เบิดเฮาก็วนมาเฮ็ดใหม่
บ่
ใช่แต่มันก็ได้
โดยการใส่โรงเรือนเก่านี่ล่ะ
ใช่โรงเรือนเก่า
เอาขี้เอาหยังออกมาหมด
ใช่ขี้มันนี่เอาไปเฮ็ดฝุ่นหยังได้เบิดใส่ผักใส่หยังงาม
ครับ
ค่ะ
โอ้ นี่ลักษณะโรงเรือนเพิ่นก็ใส่ไม้เนาะครับเนาะ
ค่ะใหม่
ใส่ไม้มุงหลังคาแล้วก็ ต้องอันนี้บ่นี่ใส่ผ้าจักสั้นนี่ครับคุ้มนี่
ปกติใส่สันเดียวค่ะอันนั้นมันขาด เพิ่นก็เลยเอาผ้ายางห่อมันตากแดดปกติถ้ามีร่มในป่ายงป่ายางห่มๆจั่งซี้เพิ่นมักห่มเพิ่นบ่มักแดดค่ะ
โอ้ บ่ครับ
แม่นอันนี้มันแดดเพิ่นก็เลยเอาสแลมคลุมไว้พรางแดดมันซื่อๆ
โอ
ค่ะแม่น
้ ถ้าปกติมีปลายางปลาปาล์มนี่ก็เฮ็ดได้เลย
แม่นเฮ็ดได้ห่มเลยค่ะก็ใส่ผ้าสีฟ้าอันเดียวจบ
ครับ
โรงเรือนก็จะมีหลายแบบคือที่เห็นนี่คือโรงคู่มันจะเป็นสองชั้นคู่กันแล้วอีกแบบ ก็จะเป็นชั้นเดียวอันเดียวโรงเล็กๆมีทำได้หลายแบบแล้วแต่ตามสะดวก
ครับ
ค่ะ
โอ้ปกตินี่เขาสิใส่ผ้าใบสีฟ้านี่เนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะเป็นผ้ายางขาวก็ได้ผ้ายางใสก็ได้ได้หมด
โอ้แล้วแต่
ค่ะแล้วแต่
ครับ ก็สิคุ้มข้างบนด้านข้างทั้งสี่ด้าน
ใช่ค่ะไม่ให้คือเห็ดฟางมันบ่มักแดดมันมักแสงแดด
ครับ
ค่ะ มันมักห่มห่มสีโอเคเลย
ข้างล่างนี่เราก็ถมไว้ดีๆ
ค่ะถมไว้ตอนนี้คือเห็ดเรายังไม่ได้เก็บยังไม่ได้โตปกติอะถ้ามันโตขึ้นอีกสักหน่อยก็สั่นตีนออกสั่นตีน
จั่งซี้
ให้บ่ให้มันมีขี้ดินให้มันมีอากาศเขานะคะ
บ่ครับ
ใช่ค่ะ
เอาแสดงว่าดอกเห็ดใหญ่นี่เราก็ต้องให้อากาศเข้าไปบ่ครับ
ให้อีกค่ะ
เนี่ย
<chuckles>
เป็นหยังคือให้อากาศเข้าไปครับ
เพื่อเห็ดเราจะไม่ได้ไม่ยุบไม่ฝ่อมันจะบ่เอาแห้ง
โอ
ค่ะถ้ามัน้เอาแห้งหลายเห็ดมันก็ยุบกับฝ่อค่ะ
ครับแต่ว่าช่วงแรกนี่ต้องให้เอา
เอาค่ะแรกๆก็เอาให้มันโต อีกมื้ออื่นนี่ก็เอาออกแล้วค่ะนี่
บ่ครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> เพราะว่าที่พี่ไปถ่ายเมื่อกี้เห็ดมันกำลังจับเม็ดยังไม่ได้พอดีเก็บ
โอ้ ครับผม
ค่ะ
บาดนี้เราพอเรามาอยู่ในโรงเรือนจั่งซี้ต้องการดูแลเพิ่นเฮ็ดจั่งใดต้องรดน้ำรดหยังบ่ครับ
สมมุติว่าเราปล่อยให้มันเป็นเม็ดขึ้นประมาณ เราได้เก็บเห็ดประมาณอยู่ วันสองวันเฮาจั่งพรมน้ำให้เพิ่น ค่ะ
ครับ
เฮาบ่ได้ไปรดคุมื้อเดะบ่ได้ยากเลยเก็บแล้วก็ ปัดดากหนีเลย <laughs> คือ้แบบว่ามันแห้งอีหลีเฮาเบิ่งแล้วโอ้น่า
โอ
เวลาเฮาจับเบิ่งชั้นขี้มันเฮามันแห้งบ่เฮาก็จั่งรดถ้ามันไม่แห้งเราก็ไม่ต้องรดก็ปล่อย
ครับ
ค่ะนั่นแหละ
แสดงว่าจะรดตั้งแต่มื้อแรกๆที่เราลงบ่ครับหรือจั่งใด
ใช่ค่ะจะการรดน้ำคือให้ตอนที่เราปลูกใหม่ๆตอนเราปลูกใหม่ๆคือตอนเราเอาขี้มันขึ้นชั้นมัน เราก็เอาเชื้อเห็ดใส่เราก็รดน้ำเราก็คลุมไว้4มื้อคือหนูว่าแหละคลุมไว้ 4มื้อปึ๊บเราไม่บ่ต้องมีอากาศเข้าเลย
อืม
ให้มันอ้าวเลย4มื้อมาเราก็มาเปิดเราก็มารดน้ำอีกเทื่อหนึ่ง คือเขาเรียกว่าการตัดใยเห็ด
โอ
การตัดใยเห็ด้คือลดให้ใยมันยุบ แล้วเราก็ให้อากาศคือจะมีช่องลมอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เห็นไหมมันจะมีช่องลมอยู่ข้างๆนะ เนี่ย
วันนี้วะ
ใช่ ปกติเราจะปิดสนิทเลย อันนี้ก็คือการให้อากาศ
โอ
มันเข้า
้
ใช่ค่ะ
มีหน้าต่างพร้อม
มีหน้าต่างพร้อมนี่แหละการให้อากาศ แต่ก่อนตอนโรยเชื้อเห็ด แรกๆวันแรกน่ะ คือเราปิดไว้เลยสนิท4 วันไม่ให้มีอากาศเข้า หลังจาก4 วันเราเปิดมามันจะเป็นใยขาวๆเต็ม
ครับ
ค่ะ ใยขาวๆเต็มเราก็จะรดน้ำตัดใย
อืม
เขา แล้วก็เปิดอากาศให้อย่างนี้ ประมาณนี่แหละ อันนี้ประมาณสัก4 วันมันก็ขึ้นเม็ดอย่างนี้
ครับ
รวมเบ็ดเสร็จประมาณต่ำสุด 13-14 วันได้เก็บ
รับเงินแล้ว
ค่ะและรับเงิน
ได้เงินเร็วนะครับเนาะ
ได้เงินเร็วกับบ่ได้ไปใส่ยาฆ่าหญ้าใส่สารเคมีอิหยังง่าย
ครับ โอ้
ทำแล้วก็ไปเลาะเลย
เอ้าบานตานี่อันเสื้อเห็ดเฮามาได้ไสบัดนี้ครับ
<laughs> อ๋อเชื้อเห็ด
ครับ
หนูเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรเดีย
ผลิต
ไม่ได้ผลิตเองค่ะ คือรับจากคนที่เขาทำมา
ครับ
ค่ะ
เขาเอามาเฮ็ดอีกเทื่อนึงบ่ครับ
คือหนูจะรับเป็นก้อนมันมาเลย แล้วก็จะเอามา จำหน่ายที่ร้าน
ครับ
ทำจำหน่ายมานี่8 ปีแล้ว
ขายก้อน
ซื้อมาขายไปเขาเรียกว่า
โอ้
รับมาขายไป แต่หนูจะลงหลายยี่ห้อ
ครับ
มีหลายเจ้า เจ้าดังๆใน ประเทศไทยอ่ะขนมาไว้อยู่นี่เบิด <laughs> คือแบ้บลูกค้าต้องการยี่ห้อใดยี่ห้อไหนคือเรามีตอบโจทย์ให้เขาหมดทุกยี่ห้อ
บ่ โอ ครับผม
ค่ะ
ส่งทั่วประเทศ
ก็ไม่ได้ส่งก็คือจะเน้นส่งให้ลูกค้าแถวบ้านๆเรา
โอ้
ยังไม่มีออนไลน์ค่ะ
ครับ เฉ
<laughs>
พาะบ้านเฮานี่ก็ขายบ่หมดแล้ว
กับพอได้ขายอยู่ค่ะ <laughs> คือเขต
<laughs>
น่าจะรวยน้ำยืนน้ำขุนทุ่งศรี บุญทลิกเขารู้จักร้านหนูหมดแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาแต่กี้ขออนุญาตถามนิดนึงแต่กี้น้องแพรวเฮ็ดหยังก่อนที่สิมาเฮ็ดเห็ดนี่ครับ
ได้ค่ะ เฮ็ดไร่ใส่นาธรรมดา
บ่ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นา
โอ้
<laughs>
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
แต่ว่าเป็นสาวโรงงานอยู่ปี2 ปีมันบ่ work ก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับ
ก็มาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเห็ดฟาง โอ้อยากเฮ็ดนำเขาเด้แต่ว่าตอนแรกจะทำกองเตี้ย ทำกองเตี้ย ก็คือ อยากเฮ็ด ก็เลยไปศึกษาเฮ็ดมา มันจะทำได้เฉพาะหน้านี้ มันเขาจะเฮ็ดนำคันนาค่ะใช่ แต่ถ้าโรงเรือนเราจะทำได้ตลอดทั้งปี
โอ้ครับนี่คือความแตกต่าง
ใช่ แต่ ใช่ค่ะ
กองเตี้ยนี่สิเฮ็ดได้เฉพาะหน้าหนาว สิเฮ็ดได้อันเห็นก็เฮ็ดในทุ่งนาเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าคนมีป่ายางป่าปาล์มป่าบักม่วง เจ้าก็จะเฮ็ดได้ตลอด เพราะว่า เขาจะเฮ็ดนำร่องยางอะค่ะแม่น
ครับ
แต่ว่าถ้าคนบ่มีเขาเจ้าก็สิเน้นเฮ็ดนำไร่ใส่นาก็จะ เฉพาะหน้าที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเขาแล้วก็จั่งจะได้ไปก็ลงกองเตี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่
เอาบานนี้ปัจจุบันนี้ผลผลิตเฮาไปขายไสครับ
พ่อค้ามารับเอาค่ะ
บ่
แต่ว่าคันบ่ค้านก็ไปขายเองกิโลละ100 120คันส่งเพิ่นก็70 บาท
พ่อค้ามารับเอานี่เฮาขายให้เขาจักบาทครับ
โลละ70ส่งเขา
ตัวละ 70โอ้
ใช่ค่ะ
เอา สามโลงนี่มันผลผลิตนี่สิเวลาเก็บสิได้มื้อละจักกิโลครับ
ตีถิ่มๆโลงหนึ่งก็สิได้ประมาณ 30-40 โล ตีถิ่มๆน้อยๆ
ครับ
ค่ะ
ตีหน่อยๆ 30-40 โล
ต่อมื้อก็สิเก็บได้ประมาณ อยู่โลงหนึ่ง150ก็เอาล่ะค่ะบ่เอาหลายดอกเอาได้น้อยก่อน <laughs> ตัดมัน
หมายถึง150โล
ใช่ค่ะ
ปาดต่อโลงนี่บ่
ใช่ค่ะ
ที่เฮาแนมเห็นนี่บ่
ใช่ค่ะ
ปาด โอ้โลละ70ก็ได้ห้วย
ได้อยู่ค่ะ
เป็นหมื่นพุ่นตินี่
ใช่ค่ะ <laughs>
ปา ดบ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องผมหัวก็ฮู้ว่านี่โลงนี่ก็สิประมาณ6เมตรเนาะ6 คูณ 4คูณ5ประมาณนั้นแหละเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ โรงเล็กๆแต่ว่าสามารถเฮ็ดเงินได้
ใช่ค่ะ
เป็นหมื่นเลยบ่
ได้ค่ะ
โอ้โหบ้านนี้รอบนึงเก็บจักมื้อก่อนครับ
ประมาณ 4-5 วันค่ะ รอบแรกก็ถ้าคนบ่ใจร้อนเพิ่นก็รดน้ำเอา มันก็ขึ้นรอบสองแต่มันก็จะห่างๆแหน่แต่ผู้เพิ่นต้องการขายแบบอันนี้เพิ่นก็โละออกเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เลย
ครับ
แม่นค่ะ
แต่เห็นในตลาดนี่เขาเจ้ากินดีแฮงเนาะเห็ดฟาง
แม่นค่ะกินดี <chuckles>
ครับผม
เพราะว่ามันของอันนี้เนาะเขาเจ้าก็มัก
ครับ การเพาะเห็ดฟางนี่เพิ่นมีความเสี่ยงหรือว่ามีปัญหามีความเสียหายอิหยังเกิดขึ้นบ่
มีค่ะก็คือจะเป็นรา
ครับ
ราขาว คือให้อ้ายเห็นอยู่ราขาวคือหนึ่ง ล้างโรงเรือนบ่สะอาดอบบ่ได้ มันก็จะเป็นมีส่วนค่ะมีปัญหามีความเสี่ยงคือกันบันไดบันบ่ก็มี มันก็ขึ้นอยู่บางทีก็ขึ้นอยู่กับอากาศอากาศภูมิอากาศเราก็มีค่ะ
ครับ โอ้บาดเราจะแก้ปัญหาจั่งใดครับ
ใช่ แก้ปัญหายังไงมันก็ต้องไปตามเนื้อผ้าเนาะคล้ายๆว่าคันมันมีราขาวมา เรา ก็ต้องปล่อยมันไปมันเฮ็ดหยังบ่ได้ใช่ค่ะมันแก้ปัญหาไม่ได้
ครับ โละถิ้มเลย
ก็โละถิ้มแต่ว่ามันก็ออกอยู่เดะค่ะมันก็บ่มันบ่ออกเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ส่ำเห็นบ่มันมีรามันก็ยังมีเห็ดปนขึ้นมารากับเห็ด
ครับ
สาเหตุที่มันเป็นราขาวคือทำความสะอาดไม่ดีกับอบไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเราทำดีๆมันก็ไม่ขึ้นบางโรงมันก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
ทำความสะอาดดีๆนี่ต้องทำจั่งใดเอ้า
คือเวลาเราเก็บเห็ดเบิดเรารื้อขี้มันถิ้มเราก็ต้องขัดเอาแปรงขัดเอาแฟบล้างดีๆตากโรงเห็ดไว้ให้อากาศมันถ่ายมันแห้งน่ะค่ะ
ปานนั้นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ซักทำความสะอาด
แม่นค่ะเอาแปรงถูนำชั้นมัน
โอ้ครับถูน้ำไม้น้ำเสาน้ำหยังจั่งซี้
แม่นค่ะแม่นค่ะให้มันสะอาดเอาน้ำฉีดใส่ล้างให้มันดีๆ
ครับ เอาพื้นดินเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ทำความสะอาด
พื้นดินบ่เป็นหยังค่ะก็เอาไม้กวาดกวาดทิ้งก็คือเราก็เปิดไอ้ผ้าออกให้มัน
โอ้
อากาศพัดเข้าไปน่ะค่ะ
ครับตากโลงไว้
ใช่ ใช่
ตากไว้จักมื้อครับจั่งลงรุ่นใหม่
ก็ มื้อสองมื้อก็ได้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
วิธีการแต่ว่าก่อนที่สิลงนี่ก็ต้องอบทุกครั้ง
ใช่ค่ะอบก็คืออบตอนที่ขึ้นเปลือกมันเสร็จ
ตอนอบตอน ครับ
ตอน
ตอนอบเฮ็ดจั่งใดก็ตอนอบ
ตอนอบเฮ็ดจั่งใด
นี่บ่ท่อเพิ่นนั่นบ่
แม่นค่ะมันจะมี
ท่อพลาสติกนั่นบ่
ไม่มันเป็นท่อเหล็กมันจะอยู่อีก
โอ้บ่ครับ
อยู่บ้านค่ะท่อเพิ่นจะอยู่บ้าน
เว้าง่ายๆก็คือเราสิเอาอันท่อเหล็กมา
ใช่ค่ะมันจะเป็นถังกิโลใหญ่ๆนะถัง
ครับถัง200ลิตร
แม่น200เนี่ยนะคะเนาะแม่นก็สิถังคู่
ครับ
กระดังไฟต้มน้ำร้อนในถังนั่นล่ะให้มันเดือดเราก็แค่เอาไอควันไอน้ำน่ะเข้าไปในโรง
ครับ
อบฆ่าเชื้อ
ต่อท่อมาใส่โลงนี้
ใช่ค่ะยัดเข้าไปแต่ว่าต้องปิดให้สนิท
ครับ
อย่าให้อากาศเข้า
หน้าต่างก็ห้ามมี
ห้ามมีค่ะ
อบจักมื้อครับหรือจักชั่วโมง
อบ 4 ถึง 5 ชั่วโมงค่ะ
4 ถึง 5 ชั่วโมง
พอค่ะแล้วก็วัดอุณหภูมิ
ครับ
ค่ะว่าโอเค60 ถึง 70 องศาพอจบ
เขาไปนั่งอบผิวอยู่หั่นเบิ่งแน่เนาะ
ว้ายว่าไดนะคะ <laughs> ออกข่าวคือเขาเด้ <laughs>
<laughs> ออกมานี่สุกพอดี
สุกขาขาวเลย <laughs> ซีด
โอ้โอ้ครับครับบานตานี่เอาเมื่อกี้ทราบปัญหาแล้วก็ข้อควรระมัดระวังแล้วบาดนี้
ค่ะ
มันมีปัจจัยอิหยังหรือมีเทคนิคอิหยังพิเศษบ่ที่สิเฮ็ดให้เห็ดเรา ติดหลายแล้วก็ดอกใหญ่น้ำหนักดีจั่งซี้ครับ
มันมีไหมมันก็มีค่ะ
ครับ
มันหนึ่ง การที่มันก็มีฮอร์โมนเสริมของเขาค่ะอาหารเสริมหมวดที่เราผสมเนี่ย มันก็มีส่วนเทคนิคแต่ละคนสูตรแต่ละคน แม่นค่ะ
ครับ
<laughs>
อ๋อบ่แม่นว่าเอาเสื้อมาใส่ซื่อแล้วเพิ่นก็สิดอกใหญ่จั่งซี้บ่ครับ
บ่ค่ะมันก็มีอาหารเสริมมีฮอร์โมนพ่นของเขาเหมือนกันค่ะ
โอ้เทคนิคสูตรพิเศษ
ใช่ค่ะมีสูตรเหมือนกัน <laughs>
ครับบาดนี้ถ้าสมมุติในกรณีบ่พ่นบ่หยังเอาเสื้อมาใส่มาวางซื่อๆจั่งซี้เพิ่นสิเป็นหลายบ่ครับ
เพิ่นก็ ออกอยู่หั้งออกบ่เต็ม100%ค่ะ
โอ้ครับครับครับส่วนหนึ่งก็อาจสิมาจากอัน
ใช่
เชื้อที่เอามาจั่งซี้เนาะ
เชื้อเห็ดใช่ค่ะมันก็ถามว่าเชื้อแต่ละยี่ห้อเขาก็ทำมาดีหมดทุกยี่ห้อค่ะ
ครับ โอ
ใช่
้
ถ้าอยากเห็นเชื้อเห็ดก็
ครับ
อยู่บ้านนะคะมันจะมีพวกเชื้อเห็ดหมวดพวกฮอร์โมนหยัง อยู่ร้านค่ะ
ครับผมเอาน้องแพรวมองว่าจั่งใดเรื่องการตลาดของเห็ดฟางนี่ครับ
มองว่า
ครับ
คือมันตลาดมันก็ไปได้ดีค่ะมันคือมันเฮ็ดจั่งใดก็บ่พอขายอะนะพ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้าก็ โอเคอะพ่อค้าแม่ค้ามารับก็หลายเพราะตลาดนี่ก็คือรองรับเราตลอด
ครับ
ว่าแต่เจ้ามีเห็ดบ่เขาเอาบ่อั้นน่ะค่ะ
บ่ต้องกังวล
แม่น บ่ได้กังวลค่ะว่าเจ้าสิขายออกบ่เพราะว่ามันมีคนมารับ พ่อค้านำบ้านเราก็3-4เจ้า บางเจ้าก็มารับแต่ตี 1ตี 2บางเจ้าก็รับแจ้งออก
ครับ
ค่ะ
โอ้
บางปีใหม่ว่าหั้นแฮ่งส่งโลละ80โลละ100พู้นเขาเจ้ามาแต่กรุงเทพ <laughs> แม่นค่ะ
ว้าครับ โอ้เอาเคยเก็บได้สูงสุดจักกิโลครับต่อมื้อ
ตอนนั้นหนูทำกองเตี้ย เก็บได้วันนั้นน่ะวันเดียว175กิโล
175 กิโล
แม่นค่ะเอาขึ้นรถก็บ่เบิดค่ะอยากนอนเป็นกองเตี้ยค่ะ
ครับ
เห็ดประมาณ35แปลง
เอาคิดเป็นเงินมื้อนั้นได้จักบาทครับ
ส่งเขาโลละ70มื้อเดียวเลย
ป๊าด โอ้เป็นเงินจักบาทนี่เป็นแสนพุ่นบ่
บ่แล้วเนาะอ้าย <laughs> พร้อมกันเลยค่ะ30แปลงน่ะ35แปลงน่ะ
<laughs> ครับมื้อเดียวได้เงินเป็นหมื่น
ค่ะ
โอ้
ม่วน
สบายเลยนะครับแล้ว
สบายแต่ว่าคุมื้อนี้ก็ เฮ็ดเก็บหนึ่งคนผู้เดียวเนาะเก็บมื้อละ10แปลงมันจะกำลังพอดีคันมีหมู่มีพวกหลายๆนั่น มาเก็บมื้อนั้น5คน
ครับ
ค่ะ
เก็บนี่ต้องเก็บตั้งแต่จักโมงครับ
ตั้งแต่ตี 1ค่ะถ้าเฮ็ดหลายถ้าเฮ็ดบ่หลายเนี่ยก็ตี
ต้อง ว่าครับ
3ตี 4ก็ได้
เนี่ยฮะมาเก็บตอนเช้าจั่งซี้บ่ได้บ่ 6-7 โมง
ได้ค่ะแต่ว่ามันพ่อค้าเขาบ่ทันเขา
โอ
บ่ต้องไป้หาขายเองไปขายก็มันก็ยากเนาะมันสวยมากก็ได้
ครับว่าเอาเสื้อนี่เก็บตอนใดก็ได้แต่ว่าพ่อค้าเขาสิมาเอาช่วงประมาณตี
<laughs> ค่ะ
1ตี 2ตี 3
ค่ะจะมีเจ้ามาเอาตี 1ตี 2แล้วก็เจ้าเอาบ่เกิน2 โมงเช้า
ครับเพื่อที่
เหลือหั้นเจ้าเฮ็ดเจ้าบ่อันเจ้าก็ไปหาขายเองก็ได้นำบ้านค่ะ
อ๋อเพื่อที่เขาสิไปเอาลงตลาดเช้า
ใช่ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ใช่
บานแต่ละรอบนี่สมมุติว่าเฮ็ดเอา3โลงจั่งซี้การลงทุนนี่ต้องลงทุนประมาณจักบาทนี่
เปลือกมัน4ตัน4ตันตันละ700
ครับ
ค่ะ แล้วก็เชื้อเห็ดสิใช้อยู่ประมาณโลละโหลโหลหนึ่ง12ก้อน160
อืม
บาท168 บาทอาหารเสริม30 บาท ลงทุนก็ ไม่เกิน 4,000
3โลง
ใช่ค่ะ
โอ้ถูกเด้เนาะ
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ถ้าคิดเริ่มแรกเราเริ่มแรกๆเราสร้างมันก็ลงทุนหลายอยู่แต่ว่าคันเราได้เฮ็ดแล้ว มันก็
ครับ
บ่เปลืองค่ะ
อ๋อหมายถึงถ้าเรามีโรงเรือนจั่งซี้แล้ว
จ้ะ
เทื่อแรกเราก็ต้องลงทุนเฮ็ดโรงเรือนซื้อผ้า
ใช่ ซื้อผ้าไผมีไม้ไผ่ก็บ่เป็นหยังก็เอาของเจ้าของไผมีไม้เจ้าของก็ตัดไม้เจ้าของ
ครับ
ซื้อแต่ผ้าคลุมแค่นั้นล่ะค่ะแม่น
อ๋อ
บ่ได้หยังซื้อแต่ตะปูกับผ้าคลุมคันมีไม้เจ้าของเองก็บ่ใช่ปัญหาใช่ค่ะ
ครับเฮ็ดแบบโรงเรือนกับแบบกองเตี้ยแบบใดลงทุนน้อยกว่ากัน
กองเตี้ยค่ะ
ครับ
ใช่กองเตี้ยคือ ซื้อแค่ผ้ายางคลุมกับสแลมบางคนเฮ็ดกลางทุ่งนาเอาฟางคลุมมีแต่ผ้ายางผ้ายางไหมหนึ่งก็170 บาทเฮ็ดได้ตั้ง5แปลงค่ะ
แสดงว่าเป็นอาชีพที่ลงทุนถือว่าน้อยอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะอันกองเตี้ยเราซื้อผ้ายางเราซื้อแล้วนี่เราสามารถกลับมาใส่ได้อีกคือเอาไปซักน้ำตากแดดแล้วก็เอามาวนใช้ได้อีกกองเตี้ยผ้ายางใส่ได้เป็นปีค่ะ ใช่
อืมครับ
กองเตี้ยลงทุนหน่อย
ครับเอ้า
ใช่ค่ะ <chuckles>
เป็นอาชีพที่น่าสนใจเด้อครับพี่น้องเด้อเอาผู้ใดอยากได้เชื้อเห็ดเพิ่นมีขายอยู่เด้อครับเด้อ
ใช่ <chuckles>
นะครับเดี๋ยวอ้ายขอช่องทางการติดต่อแหน่
ค่ะ อ๋อเป็นเบอร์โทรนะคะ
ครับ
085 77005 ได้
ชื่อหยังเฟซ
แพรวสุภลักษณ์ค่ะ
แพรวสุภลักษณ์
ค่ะ
ครับเอาใครอยากได้เสื้อเห็ดนะครับติดต่อน้องเพิ่นได้นะครับเด้อสำหรับการผสมเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าหลักๆวัสดุอยู่นี่เฮาก็คือใส่กากมัน
ใช่ค่ะ กากมัน
กากมัน
โรงเรือนจะเป็นกากมันล้าง
ครับ
เปลือกดินก็ได้ แต่เขาไม่นิยมขึ้นโรงเรือน เพราะว่ามันหนักมันจะทำให้ไม้ไผ่เราหักไวพังไวนะคะอ้ายเปลือกล่างนี่มันจะเบา
อ๋อ
มันก็จะทนต่อการใช้งานของโรงเรือนเฮาแต่กองเตี้ยเราจะใช้เปลือกดินอย่างเดียว
บ่
ใช่ค่ะ เปลือกดินก็คือมันจะแล้วเราปลูกใส่ดินเลย มันก็จะบ่มีปัญหาหยังกับเรานะคะมื้อหนึ่งแต่ว่าดีเด้ ผู้ใดหน้าขี้หลายๆไปปลูกเห็ดฟางใส่โลด
ครับ
โอ้ยข้าวงามแฮงปีใหม่มานี่
โอ
บ่ต้องเปลือง้ปุ๋ยเลยหน้าน้องบ่เปลืองปุ๋ยเลยคุมื้อนี้ปลูกเห็ดใส่ข้าวโพดแล้ว
ครับ เอาในกรณีที่สมมุติพื้นที่ที่พี่น้องเพิ่นบ่มีโรงแป้งโรงมันอิหยังสิสามารถใช้หยังทดแทนได้แหน่ครับ
สามารถก็ใส่ฟางก้อนฟางเรานี่แหละ
บ่ครับ
ตอฟางตอซังข้าวเรานี่แหละค่ะแม่น
โอ้ใส่เสื้อลงไป
แล้วก็ ทลายปาล์ม ปลูกได้ จ้ะ
ทลายปาล์มกากปาล์มอิหยังสิบ่
ใช่ค่ะทลายปาล์มเขาเจ้าก็ปลูกแต่บ้านเรามันแพงเขาเจ้าบ่ค่อยนิยมบ้านเรา
โอ้ ครับ ขี้เลื่อยจั่งซี้ได้บ่ครับ
มะขี้เลื่อยได้มันก็บ่ไม่ค่อย100%ค่ะ ส่วนหลายเขาจะเอาไปเฮ็ดนางฟ้านางโลม
โอ้ครับครับครับดีที่สุด
ใช่จ้ะ มันบ่มีไผเอามาเฮ็ดปานใดนะคะมีแต่ส่วนหลายก็กากมันกับทลายปาล์มก็ส่วนน้อย
ครับครับเหมาะที่สุดนี่คือกากมัน
แต่ ใช่บ้านเรามันดีหน่อย มันมีที่น้ำยืน น้ำขุ่นกันทรลักษ์
ครับ
สามโรงแป้งพู้น จ้ะ
กากมันล่างนะครับพี่น้องเด้อ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นกากมันติดดินเนี่ยเขาก็สิเอิ้นอันเปลือกดิน
เปลือกดินค่ะใช่
ตัวนั้นก็สิเป็นกากมันคือกันแต่ว่าส่วนมากสิติดขี้ดินหลาย
ใช่ค่ะ
เหมาะกับเฮ็ดอยู่ในทุ่งนา
แม่น
กองเตี้ย
เดี๋ยวเอารูปส่งรูปให้ว่า อันนี้คือกากล้าง อันนี้คือกากดินเดี๋ยวหนูส่ง
ครับครับครับเอาผู้ใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อน้องเพิ่นได้นะครับเด้อเอามื้อนี้
ได้ค่ะใช่ แต่ถ้าให้ดีสักวันวันไหนลงกองเตี้ย เดี๋ยวจะ
ครับเอาเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งใหม่ ครับครับเอามื้อนี้ขอบคุณครับน้องแพรวครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องแพรวสุภลักษณ์นะครับที่ให้เยี่ยมชมให้ความรู้ครับเกี่ยวกับการเพาะเห็ดฟางลงทุนบ่หลายนะครับพี่น้องนี่
บ่หลายค่ะบ่หลาย
3โลงเนาะ
อันนี้ก็เฮ็ดได้จักเท่าใดปีบัดนี้
ครับลงทุน 3-4 พันนะครับแล้วก็อยู่ได้ดนนะครับเด้อรายได้ก็น่าสนใจอยู่เด้อครับเอาขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ